ผู้ชมครับวันนี้กับรายการ Dumplife นะครับ วันนี้ผมจะเอารถ Mitsubishi Triton 4x4 Single Cab 2023 ครับไปส่งลูกค้าที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัด ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าคันนี้เรา มีอะไรบ้างนะครับ ผมคันนี้เป็นดัมไฟฟ้านะครับดัมไฟฟ้าใส่ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ เป็น ยาง MT รัดด้วยยาง MT Crosswind นะครับผมยี่ห้อ Crosswind 265 75 ขอบ 16 นะครับ ผมเป็นยางออฟโรดเลยนะครับผมแล้วตัวรถเป็นสี เทาเข้มนะครับ ผมจำชื่อสีไม่ได้ว่ามันเรียกสีอะไร แต่ว่าเป็นตัวนี้คนฮิตมากนะครับผมแล้วก็ตัว กระบะดั้มก็จะเป็นคอก3ราวครับมีตะแกรงนะครับผม ตัวนี้ก็พร้อมให้ลูกค้าเข้าสวนเลยนะครับ พอทาง ทราบมาว่าทางลูกค้าจะเป็นฟาร์มนะครับผมก็ตอบโจทย์ครับ ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับผมไปเจอกันขอนแก่นครับผม ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลย วันนี้เราไม่ได้ออกจากละเอียดนะครับพอดีว่าไอ้รถแก๊สไม่ใช่รถแก๊สรถสไลด์เขา ต้องไปรับรถก่อนเรานะครับ เพราะว่าเขาจะวิ่งได้ช้ากว่ารถเราเพราะว่ารถเราเป็นรถกระบะนะครับไปขึ้นรถเลยครับจ้ากล้อง เราก็เลยมา ลัดกันอยู่ที่ สารคามแทน นะครับ ตำบลสารคาม ก็จะเดินทางไปมัญจาคีรีระยะทางประมาณ 200 นิดๆครับผม200 กิโลนิดๆเพราะว่ามันจะน่าจะสุดขอบของขอนแก่นแล้วไอ้มัญจาคีรีเนี่ยครับผมเพราะว่ามันหลังจากมัญจาคีรีไปมันก็จะเป็นชัยภูมิ ไปทางภูเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ผมจะตัดไปอีกทีหนึ่งตอนเข้า ไปพาดขอนแก่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลจากนี่ประมาณ 80-90 โลครับเพราะว่าถ้าผมพูดสุดทางก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับตากล้องแล้ว <laughs> ครับผม โอเคครับอ่ะเดินทางกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราถึงขอนแก่นแล้วนะครับ ก็จะออกแยก ท่าพระ เพราะว่ามันจะไปทาง มันอยู่ฝั่งซ้ายครับ มันอยู่ฝั่งซ้ายของขอนแก่น เราจะไปเส้นท่าพระแล้วก็จะเลี้ยวตัดเข้าพระยืนนะครับ ระยะทางอีกประมาณ 50 กิโล โดยประมาณนะครับ ผมคิดว่าได้ประมาณ50 กิโลถึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดแมปเพราะผมก็เคยเที่ยวเส้นทางนี้ก่อน เคยเที่ยวเส้นทางนี้มาก่อนเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางลัดครับผม เนี่ยเราเลี้ยวขวาพระยืน ผมตอนนี้รถสไลด์เราก็ อยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่าหลังไก่เติบอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งน่าจะตรง ทางเข้ามันจาคีรีแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงทางมันจาคีรี เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านลูกค้าผมจะเปิดแมปเพราะว่ามันจะเข้าไปอีกเป็นอีกหมู่บ้านนะครับผม โอเคครับไปเจอกันครับผม นะครับอันนี้ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าอีกไม่กี่กิโลแล้วครับเดี๋ยวเรา มาลัดเจอกันกับรถสไลด์เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งว่ามาเตรียมความพร้อมก่อนส่งให้ลูกค้า ครับนี่ก็ จะได้เข้าไปพร้อมกันนะครับผมเพราะว่าตามเลิกลูกค้าจะรับรถ10 โมง ไปเดี๋ยวเราตามรถสไลด์ไปเลย ไปตากล้อง บ่คือรถบ่ ไปจอดไปใส่ เขาต้องอ้อมเรียบ ว่าทางมัน ถ้า ถามทางเมียนะครับ หาทางเขาบ่ได้ครับว่ารถกระบะเลี้ยวเขาบ่ได้ เขารถสไลด์ ครับ ครับ ครับกลัวมาไม่ทันเพราะว่ารถสไลด์วิ่งเข้าไม่ได้ เราต้องไปจอดตรงนี้ก่อน ก็ได้ทั้งตามแบบ แต่ว่าเฮียโอเคกับรถอยู่ใช่ไหมครับ
ดีดีดี
ครับ
ชอบ เห็นผมเห็นในโฆษณาเยอะเลยในเฟซในแอปในต่างๆ
อ๋อ ครับเฮีย
เป็นรถคันเดียวกันนี้ผม <laughs> เนี่ยมีตัวนี้ด้วยนะ
ครับ
ป้าสายนั้นมันติดเข้าในรถเหรอ สายตัวกดดัม
ตัวกดดั้มมันจะส่วนใหญ่เขาจะทำสายยาวๆไปครับเจ๊แล้วก็วางไว้แถวเบาะ
วางไว้ในเบาะก็คือสายมันลอดเข้าไป
มันลอดมาจาก
อ๋อมันอยู่ในเบาะอยู่แล้ว
ใช่ครับมันจะลอดมาจากข้างหลังเราครับจะทะลุมาข้างหลังเราครับ
อ๋อ เวลาใช้ก็เอาจากในเบาะออกมา
ใช่ครับแล้วเขาจะทำสายยาวๆไว้เพราะบางคนเขาชอบมากดข้างนอก ครับ
ถึงไหม
เอาเราเมื่อกี้เราถอนเร็วเกินไปไม่งั้นจะเข้าบ้านได้
ครับ ผมก็ตกใจคุณว่าเกียร์เป็นอะไรเนาะคือไม่เกียร์ไม่เข้า
ไม่ต้องเอาขึ้นลงรถในบ้านนะ
ก็พอได้อยู่
อย่าเพิ่งขึ้นเลยให้มันชินก่อน ลงรถในบ้านอ่ะอย่าเพิ่งขึ้นเลย
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวแล้วครับเฮีย
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปทำงานต่อครับเฮียขอบคุณครับครับ
กินไหมหนู
ครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วครับ นะครับก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับก็เป็นที่พอใจของทางลูกค้าครับผมรถสวยแกร่งทนพร้อมลุยทุกหน้างานเดี๋ยวเรา กลับละเอียดกันครับผมไป ครับก็ ส่งมอบรถให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับลูกค้าก็พอใจนะครับผมในผลงาน product ของทาง RRS ดำนะครับกับ Mitsubishi Triton 2023 นะครับเป็นตัว3 ตันครับช่วงล่าง3 ตันดั้มไฟฟ้านะครับตกแต่ง พวกล้อชุดล้อออฟโรดยางมัทเลนล้อแม็กเลนโซ่นะครับแล้วก็บันไดราวข้างคอกส่วนข้อกระบะดั้มเป็นคอก3ราวนะครับลูกค้าจะนำไปใช้อเนกประสงค์นะครับขนเหล็กขนไม้ขนข้าวนะเพราะว่า ลูกค้าต้องการตอบโจทย์นะครับผม ก็สลับ Dump Life ชีวิตติดดั้มEP นี้ครับผมก็จะ ขอจบเพียงเท่านี้ฝากทุกท่านติดตามกดติดตามกด Subscribe ครับทั้งเพจ RRS Dump แล้วก็ YouTube นะครับ Instagram TikTok นะครับผมครับผมก็ผิดพลาดประการใดทาง ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะยังมือใหม่เพิ่งเคยมาส่งมอบรถครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ยังตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมก็ยังไงฝากผลงานเล็กๆน้อยๆของเราไว้ด้วยนะครับผมกระบะดั้ม RS ครับผมไว้เจอกัน EP หน้าครับผม